ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ ก่อนเมนมาทีไรนะ ตัวบวมหน้าบวมกางเกงแน่นทุกเดือนเลย ไม่ใช่ว่าเพราะคุณอ้วนขึ้นนะคะ แต่มันเป็นฮอร์โมนล้วนๆเลย ช่วงก่อนประจำเดือนมาฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมันจะสวิงสลับกันไปมาเลย ร่างกายเลยสับสนว่าควรเก็บน้ำหรือขับน้ำออกดี พอเอสโตรเจนสูงขึ้น เซลล์เริ่มกักน้ำบวกกับความเครียดและก็การนอนน้อย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลเพิ่ม ผลคือตัวบวม หน้าพอง น้ำหนักขึ้น 1-2 กิโล ทั้งที่ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวแสบก็คืออินซูลินค่ะ ฮอร์โมนเนี้ยจะไวมากๆในช่วงประจำเดือนมา ทำให้หิวบ่อยอยากของหวาน แล้วพอเรากินหวาน น้ำในเซลล์ก็ยิ่งถูกดูดกลับ ยิ่งบวมเข้าไปใหญ่อีก ไม่ต้องตกใจนะคะ พอประจำเดือนหมดร่างกายก็จะขับน้ำส่วนเกินออกเอง ช่วยได้โดยดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ ลดเค็มลดหวาน เดินเบาๆ กระตุ้นระบบน้ำเหลือง แล้วก็ถ้าอยากให้ร่างกาย balance ขึ้น ดื่มยูนิเมเต้ตอนเช้า balance ก่อนอาหาร จะช่วยลดอินซูลินแล้วก็ลดอาการบวมได้จริงค่ะจำไว้นะคะ ช่วงนั้นของเดือนเนี่ยเราไม่ได้อ้วนขึ้น แต่ร่างกายแค่กักน้ำไว้ชั่วคราวเท่านั้นเอง เข้าใจร่างกายมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ ใครชอบเนื้อหาแบบนี้พิมพ์ว่าชอบให้หน่อยนะคะ